เอาไหม
ว้าวมาก
วันนี้นะครับเพิ่งผ่านลอยกระทงมาสุดๆนะครับแล้วก็เข้าสู่เทศกาล 11 เดือน 11 เรียบร้อยวันนี้ขอดอกจันก่อนเลยว่า กรุณาเลี่ยงการทัก LINE add นิดหนึ่ง LINE add เนี่ยไหม้มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับเทศกาล 11 เดือน 11 ของอามาโดเริ่มแล้วเพราะว่าของแถมเนี่ยจุใจจริงๆพี่บี
ค่ะ
รู้ไหมว่าเวลา LINE add มันเด้งจนมันไหม้เนี่ยมันจะขึ้นว่าอะไรโปรดรอสักครู่มันรอมาตั้งแต่ตี
อ๋อ
2จนตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้เลยนะครับ
ใช่
เอ้าวันนี้หยิบมือถือดีๆเดี๋ยวอยากโทรแล้วหยิบแล้วก็กด 1451 ให้ทันเนี่ยวันนี้ให้ไปเลย500 สายนะครับซึ่งวันนี้ชี้แจงกันตรงๆก่อนตัวนี้ครับถ้าไม่ซื้อวันนี้ไม่โทรในรายการสดฝากอุดหนุนด้วยเรามีหน้าร้านของเราเนี่ยนะครับที่เดอะมอลล์นะฮะแล้วก็เซ็นทรัลเนี่ย40 สาขาทั่วประเทศเราส่งโกคอลลาเจนสูตรใหม่ของเราไปจำหน่ายแล้วเป็นโปรโมชั่น 11 เดือน 11 นะคือซื้อ 1 แถม 1 จ่ายแค่ 1,990 นะครับแต่วันนี้ในรายการสดเนี่ยของแถมมาหือมาแถมซ้ำแถมซ้อนแถมซ่อนเงื่อนนะครับเหมือนแบบว่าใครซ่อนกิ๊กกันเอาไว้เลยนะเพราะมันเยอะจริงๆวันนี้แบบมันจะแถมอะไรเบิ้ลๆขนาดนั้นนะครับซึ่งวันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเรากลับมาแล้วในส่วนของคอลลาเจนเนี่ยนะครับซึ่งตัวนี้ยังคงชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับวันนี้ก็อยากจะชงให้ดูด้วยเพราะว่าของเราเนี่ยใส่ในส่วนของไดเปปไทด์เข้าไปคือไดเปปไทด์เป็นสูตรใหม่ของเรานะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะซึ่งไดเปปไทด์พี่บีต้องบอกตรงๆว่าชงให้ใสไม่เหลืองไม่เหม็นเนี่ยยากมากนะแต่สุดท้ายไม่คณามือ R&D ของอามาโดครับเราก็ใส่ไดเปปไทด์เข้าไปเพราะว่าเป็นธาตุ2แตกและดูดซึมเนี่ยคือตัวนี้นะนอกจากจะเดินเหินสะดวกย้อนวัยวิ่งได้เหมือนวัยรุ่นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ผิวก็จะเหมือนวัยรุ่นเหมือนกันเพราะไดเปปไทด์นี่ช่วยเรื่องผิวนะครับแล้ววันนี้ต้องตอกย้ำเลยว่าใครที่แบบว่าเปลี่ยนใจไปกินคอลลาเจนราคาถูกมานานนะครับหรือว่ามีหลายแบรนด์ให้เลือกสรรครับวันนี้อยากให้ทุกคนกลับมาซื้อคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่พูดได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยด้วย4รางวัลใหญ่นะครับตั้งแต่ Number One Brand Thailand คือยอดขายสูงสุด3ปีซ้อนนะครับ Brand Awareness นะฮะในส่วนของ Brand Aid นะครับ Business Plus ครับชงแล้วใสเป็นนวัตกรรมสินค้านะครับและ Super Brand ครับที่ฝรั่งเนี่ยเขามาเก็บข้อมูลว่าคอลลาเจนในไทยต้องยี่ห้ออะไรแล้วส่งกลับไปว่าเป็นอามาโดแล้วต่างชาติเนี่ยก็ส่งรางวัลกลับมาให้เรานะครับคืออย่างพี่บีเนี่ยสมมุติจะบอกว่าเป็นอัมไพรัตคอลลาเจนฉันคือที่1ยืน1เนี่ยผมสามารถแจ้งตำรวจไปจับได้เลยนะแจ้งร้องเรียนได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจะบอกว่าสินค้าของเราเป็นที่1นั้นต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะฮะอยากให้ทุกคนนะครับได้ฟังพี่บีช้าๆชัดๆเลยเพราะว่าเราได้รวมเนี่ยทุกประสบการณ์เข้าไปในกระป๋องนี้ใช่ไหมครับพี่บีคะ
อุ้ย ถูกต้องเลยนะคะอยากใครที่เคยเป็นแฟนคลับอามาโดนะคะแล้วทานกระป๋องสีทองที่มีไตรเปปไทด์อยู่ใช่ไหมคะก็อยู่ในกระป๋องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือว่าใครบอกว่าฉันสูงวัยทาน silver คอลลาเจนเพราะว่ามี type 2นะคะ type 2นี่คือเป็นวุ้นๆในข้อต่อข้อเข่าให้เราได้เดินเหินสะดวกแบบนี้นะคะก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือใครบอกว่าทานกระป๋องสีแดงค่ะเพราะว่าวิตามินซีจากเกาหลีตัวนั้นเนี่ยก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันหรือยังไม่หมดนะเรื่องของผิวๆนะใครที่ทานเป็นเม็ดคอลลาเจนเม็ดของอามาโดที่ขายดีเนี่ยมี ceramide อยู่ในนี้ก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ถูกต้องนะครับหลายคนเริ่มแบบว่ามาดูใกล้จอแล้วเอ้ยของแถมทำไมมันเยอะจังเอาหยิบมือถือไว้ก่อนขอเวลาอีก30วิเดี๋ยวเปิดโปรโมชั่นเลยนะครับไปดูผู้ใช้จริงก่อนครับนี่คือคุณเจี๊ยบในวัย52ปีต้องบอกตรงว่าตัวนี้ไม่ใช่รีวิวครีมนะคืออย่างที่บอกว่าอันนี้มันได้เรื่องผิวด้วยนะครับคือคุณเจี๊ยบใน52ปี ใกล้จะเกษียณแล้วเขาคุยกับผมตรงๆว่าอีก3 ปีเนี่ยเขาจะขอเกษียณแล้วก็ไปเลี้ยงลูกสาวที่โตขึ้นจนแบบว่าจะเรียนจบหมดแล้วนะทีนี้พอลูกสาวโตขึ้นครับก็เริ่มงองแงบอกแม่เจี๊ยบพาไปเที่ยวหน่อยไม่มีใครพาไปเที่ยวเลยแม่เจี๊ยบก็ทำตามสัญชาตญาณคุณแม่ครับซื้อโกคอลลาเจนของเราไปชงครับทีนี้ชงเสร็จปุ๊บไปพายเรือคายักแล้วครับล่าสุดเมื่อวันหยุดยาวตอนตุลาคมนะฮะไปดำน้ำดูปะการังนะครับแล้วล่าสุดครับขึ้นภูเขากับสามีที่จีบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนอายุเท่ากันนะแต่สามีนี่คือหน้าไปแล้วครับนะสามีก็บ่นเลยทำไมเจี๊ยบเด็กลงเด็กลงนะไอเรานี่แก่วันแก่คืนนะเหมือนพี่ชนะนะโอ้รู้สึกว่าเอ้ยทำไมอายุมันเยอะขึ้นเรื่อยๆใครอยากจะกลับมาดูเด็กนะวิ่งได้เหมือนวัยรุ่นแล้วหน้ากลับมาเหมือนวัยรุ่นต้องกินสูตรนี้เพราะเรารวมทุกสารและสิ่งเข้าไปจริงๆวันนี้ครับให้พี่บีครับนี่เจ้าสาวป้ายแดงโชว์ห่น้าใสๆหน่อยจ้ะ
อุ๊ย นี กิ้งกิ้งกิ้งแบบนี้เลยนะคะปิ๊งปิ๊งปิ๊งทุกสูตรของอามาโดนะคะไม่ว่าจะยังไงก็ต้องใสแบบนี้เลยนะคะมีเข้า lab test มาแล้วว่ามีโปรตีนถึง 94.8% นะเยอะมากเลยแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าเอ้ยเป็นน้ำตาลเนี่ยวางใจได้เลยค่ะไม่มี
นี่เลยแล้ววันนี้จะขอเน้นย้ำคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคือวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีข้อมูลที่น่าตกใจคือหลายคนเนี่ยเริ่มเบลมบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยนะฮะเอ้ยทำไมแบบว่ากินแล้วมันดีจริงไหมเนี่ยนะครับคือวันนี้ผมพูดในฐานะที่เป็นที่หนึ่งของประเทศก่อนนะครับคือคอลลาเจนถ้าราคาถูกจนแบบเฮ้ยขายได้ยังไงอ่ะคือมันจะเป็นคอลลาเจนที่ยังไม่ได้แยกไขมันปลาออกมาทีนี้กลายเป็นว่าเอ้ยอยากจะอุ้มลูกหลานอยากจะวิ่งตามลูกหลานในวัยแบบ5 ขวบ3 ขวบเนี่ยแต่สุดท้ายได้ไขมันได้คอเลสเตอรอลได้โรคหัวใจมาเพราะว่าคอลลาเจนมันราคาถูกเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆคอลลาเจนที่ดีราคาประมาณนี้เนี่ยอันนี้เราคือเจ้าใหญ่แล้วเราเนี่ยเอากำไรน้อยที่สุดแล้วแต่วันนี้ลืมเรื่องกำไรไปก่อนเพราะว่าแถมเบิ้ลไปก็เสมอตัวแล้วแล้วของแถมก็ทำให้ขาดทุนนะครับแต่อย่างที่บอกว่า Amado Shopping เนี่ยคืออยากให้ทุกคนรู้จักกันก่อนแล้วไปอุดหนุนราคาปกติในโปรโมชั่นที่2นะครับซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าพูดได้ตามกฎหมายนะครับว่าไขมัน 0% fat เพราะเราใช้คอลลาเจนระดับสูงจริงๆราคาแพงจริงๆนะครับ